ในโลกปัจจุบัน การเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล ทำให้เทคโนโลยีดิจิทัลได้รับความนิยม และส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในหลายแวดวง รวมถึงระบบบริการสาธารณสุขที่ปัจจุบันได้มีการปรับตัวให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมมาช่วยยกระดับและเสริมสร้างการบริหารจัดการระบบ ซึ่งการเกิด Digital Transformation นี้นับว่ามีอิทธิพลอย่างมากต่อการยกระดับการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุข อาทิ การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลที่มีความซับซ้อนของผู้ป่วยขั้นวิกฤต ตลอดจนถึงขั้นฟื้นฟูศักยภาพร่างกาย การนำระบบจัดเก็บและบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ การใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการจัดการข้อมูลเชิงเวชสารสนเทศ โดยนวัตกรรมใหม่ๆเหล่านี้ไม่เพียงช่วยยกระดับผลลัพธ์ของการให้บริการ แต่ยังสามารถเข้าถึงวิถีและแนวทางการดูแลสุขภาพ เพื่อลดอัตราการเจ็บป่วย โดยการวิเคราะห์หาแนวทางป้องกัน ซึ่งช่วยส่งเสริมและพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นในอนาคต เพื่อตอบรับการเข้าสู่ยุคดิจิทัล ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ มหาวิทยาลัยดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์ จึงมีความมุ่งมั่นที่จะผลิตและพัฒนาบุคลากรที่มีคุณภาพ มีความเชี่ยวชาญ มีความรู้เฉพาะ และมีความสามารถในการเชื่อมโยงองค์ความรู้ในวงการแพทย์ กับเทคโนโลยีดิจิทัลเข้าด้วยกัน เพื่อเตรียมพร้อมในการทำงานทั้งในปัจจุบันและอนาคต และด้วยแนวคิดในการมุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาระบบบริการ และระบบบริหารจัดการสุขภาพ เพื่อส่งเสริมให้คุณภาพชีวิตของคนในสังคมและประเทศดียิ่งขึ้น ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ มหาวิทยาลัยดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์ จึงได้เปิดหลักสูตรเพื่อผลิตบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพที่มีคุณภาพ ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก และหลักสูตรระยะสั้นอื่นๆ ภายใต้การจัดการศึกษาของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรที่นำวิทยาการขั้นสูงและนวัตกรรม ไปใช้ในการดูแลประชาชน ให้สามารถเข้าถึงสุขภาวะที่ดี และรองรับการรักษาโรคด้วยแนวทางใหม่ๆ เพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาระบบสุขภาพอย่างมีส่วนร่วมและยั่งยืน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เป็นเลิศเพื่อทุกชีวิต